สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการดวงรายสัปดาห์โดย AjarnJoe ณภัทรนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับกลับมาเจอเจอกันเหมือนเดิมครับกับดวงรายสัปดาห์นะครับ นี่คือรายการเสมือนสดๆเลยนะครับเพราะว่าไม่มีสคริปต์นะครับแล้วก็ถ่ายทำณวันนั้นแล้วก็ตัดต่อปุ๊บแล้วก็อัพลง YouTube นะครับ เอามาให้สำหรับท่านผู้ชมนะครับชาวแฟนเพจอาจารย์โจนะครับแล้วก็ ทางที่ติดตามทางไลน์นะครับ ทุกช่องทางเลยก็ว่าได้ครับติดตามดวงรายสัปดาห์นะครับแบบเต็มที่แบบครบถ้วนกระบวนความนะครับสำหรับคนทั้งเจ็ดวันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักทั้งคนโสดและคนมีคู่นะครับสุขภาพและก็ภาพรวมทั่วไปนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันซิว่าคนทั้งเจ็ดวัน ดวงสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะครับเราไปชมกันเลยครับ สำหรับวันอาทิตย์นะครับชาววันอาทิตย์เนี่ย สัปดาห์นี้นะครับใครที่กำลังรอคอยอะไรต่างๆนะครับกำลังจะตัดสินใจนะครับสัปดาห์นี้ จะได้รับข่าว เกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่รอคอยนะครับ ดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีนะมันจะมีความสุขเข้ามานะครับแล้วก็ สิ่งที่คาดสิ่งที่ท่านคาดหวังครับมันจะนำพาเรื่องของเงินทองเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการงานนะครับใครที่อยากจะเปลี่ยนงานหรือรอโบนัสรอเลื่อนตำแหน่งนะครับ สัปดาห์นี้มีคำตอบนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ ต่อไปเป็นการเงินนะครับชาววันอาทิตย์เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเสียทรัพย์นะครับจากอุบัติเหตุนะครับต้นสัปดาห์ก็ยังใช้เงินค่อนข้างดีครับแล้วก็มีเกณฑ์การลงทุนนะครับใครที่จะลงทุนเอาเงินเปลี่ยนไปเล่นหุ้นต้องระมัดระวังความขาดทุนด้วยนะครับเพราะว่าได้ไพ่ของ The Tower เข้ามานะครับ และยังมีเกณฑ์เสียทรัพย์จากอุบัติเหตุด้วยนะครับชาววันอาทิตย์ สำหรับความรักคนโสดก่อนแล้วกันนะครับคนโสดเนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บตัวนะครับค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็ยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องความรักเก่าๆยังเรียกว่ายังกลัวอยู่ยังมีปัญหาอยู่นะครับแต่ถึงอย่างไรแล้วถ้าเกิดท่านเปิดอกเปิดใจในสัปดาห์นี้นะครับรับรองว่าจะมีคนดีๆเข้ามาแน่นอนครับ คนมีคู่นะครับชาววันอาทิตย์ ดูเหมือนกับว่าท่านเนี่ยกำลังจะมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินทองที่ใช้ร่วมกันนะครับ ปัญหาในเรื่องของการงานด้วยนะครับต่างคนก็ต่างทำงานรวมถึง อาจจะมีปัญหาเก่าๆนะครับแล้วก็ คู่ของท่านหรือว่าตัวท่านเองเนี่ยอาจจะคิดถึงคนรักเก่านะครับแล้วก็นำปัญหาตรงนี้นี่เข้ามาถกเข้ามาเถียงนะครับเป็นสัปดาห์ที่ไม่ค่อยดีเลยนะครับของชาววันอาทิตย์นะครับ สำหรับสุขภาพชาววันอาทิตย์นะครับ ต้องระมัดระวังในเรื่องของอ่าปวดประจำเดือนนะครับสำหรับท่านผู้หญิงนะครับ รวมถึงเกี่ยวกับเรื่อง โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ โรคที่เกี่ยวข้องกับทางเพศนะครับ ระบบมดลูกนะครับ ชาววันอาทิตย์นะครับ แล้วก็รวมถึงปวดหลังนะฮะปวดข้อระบบกระดูกต่างๆนะครับ และนี่คือดวงรายสัปดาห์ของชาววันอาทิตย์นะครับ ต่อไปนะครับเป็นดวงของคนวันจันทร์นะครับ เริ่มต้นเหมือนเดิมเลยนะครับ คือเรื่องของการงานนะครับ สัปดาห์นี้เป็นอย่างไรเราไปดูกันนะครับ โอ้โห มันมีความเหน็ดเหนื่อยเข้ามาครับ สัปดาห์นี้ท่านจะได้งานใหญ่ๆ ได้โปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะฮะ งานประจำจะได้รับมอบหมายอะไรใหญ่ๆครับ และดูเหมือนว่าผลประโยชน์มันกำลังจะรออยู่นะครับ ท่านน่าจะได้เงินนะครับในสัปดาห์นี้ นะ แล้วก็มันมีไพ่ของหนึ่งดาบเข้ามาครับ หมายความว่างานที่ทำเนี่ยมันจะเหน็ดเหนื่อยแน่นอนครับ มีทั้ง Emperor นะฮะ ไพ่หนึ่งเหรียญแล้วก็ไพ่หนึ่งดาบนะครับ ก็โดยรวมนะฮะสัปดาห์นี้นะครับ ใครที่ทำงานประจำ แน่นอนครับเหนื่อยแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครทำงานที่เป็นงานส่วนตัวงานค้างานขายนะครับ จะได้รับข่าวดีนะครับสำหรับสำหรับคนวันจันทร์สัปดาห์นี้ครับ สำหรับการเงินชาววันจันทร์นะครับ ดูเหมือนกับว่าสัปดาห์นี้จะต้องมีรายจ่ายนะครับ มีรายจ่ายนะฮะรวมถึงท่านเองเนี่ยกำลังวิตกกังวล เกี่ยวกับสภาพคล่องของตัวท่านเองครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ เงินของท่านนะครับ การเงินของท่านยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่เหมือนกับว่าท่านเองเนี่ยไม่พอใจกับสิ่งที่ท่านมีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านไม่พอใจครับ ให้ปล่อยวางนะครับ ปล่อยวางแล้วก็โฟกัสไปกับเรื่องที่อยากจะทำแทนนะครับ อย่าโฟกัสในเรื่องเงินนะครับ ให้โฟกัสในสิ่งที่อยากจะทำแทนนะครับ นี่คือดวงการเงินของชาววันจันทร์ครับ มาต่อครับสำหรับดวงความรักนะครับ เริ่มต้นที่คนโสดนะครับ ท่านเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะติดต่อพูดคุยนะครับ แล้วก็สานความสัมพันธ์จากคนที่รู้จักจากทางการงานนะครับ อาจจะมี ปัญหานะครับ พูดคุยจะพูดคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ท่านเองเนี่ยจะปรับตัวกับเขาได้นะครับ แต่ถามว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะพัฒนาถึงขั้นเป็นแฟนกันไหม ก็ตอบเลยว่ายากนะครับ คนมีคู่ครับต้นสัปดาห์เนี่ยมีปากมีเสียงกันครับ อาจจะขัดแย้งทะเลาะกันงอนกันนะครับ แต่เข้ากลางสัปดาห์ก็ถือว่าดีนะครับ ปรับความเข้าใจนะครับ ปลายสัปดาห์เนี่ยอาจจะมีแบบละหองละแหงกันบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาเอาไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนมีคู่วันจันทร์ครับ สุขภาพชาววันจันทร์นะครับระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยป่วยไข้ปวดหลังปวดข้อโอ้เยอะแยะสารพัดนะครับแต่มันเป็นโรคที่แบบว่าเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองครับไม่ต้องกังวลอะไรมากครับรวมถึงระบบความเครียดด้วยนะครับความเครียดเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของไมเกรนนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับชาววันจันทร์ สำหรับวันอังคารนะครับเริ่มต้นด้วยการงานเช่นเคยครับการงานชาววันอังคารเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับในช่วงต้นสัปดาห์นะครับแต่ถึงอย่างไรแล้วเนี่ยอุปสรรคและปัญหาเข้ามาครับอาจจะเกิดความใจร้อนนะครับการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะครับรวมถึงมีปัญหากับผู้ร่วมงานด้วยนะครับแต่ถึงอย่างไรแล้วครับท่านเองเนี่ยก็จะสามารถแก้ปัญหา ของตัวท่านได้นะครับเพราะฉะนั้นใช้ความอดทนใช้ความรอบคอบอีกนิดนึงนะครับชาววันอังคารครับ การเงินชาววันอังคารครับค่อนข้างที่จะเงียบเลยนะครับด้วยอิทธิพลของไพ่ฤาษีนะครับรวมถึงไพ่หกไม้เท้านะครับซึ่งเป็นสถานะการเงินที่แบบเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะหวังโชคลาภหวังการเงินที่มันคล่องตัวนะครับสัปดาห์นี้ มันค่อนข้างยากเลยนะครับและนี่คือดวงการเงินของชาววันอังคารครับ ดวงคนโสดนะครับในเรื่องของความรัก ต้นสัปดาห์นะฮะดูเหมือนกับว่าจะมีคนเข้ามาครับและมันดูเหมือนจะหวือหวานะครับแต่ถึงอย่างไรแล้วเนี่ยความรักของท่านนะฮะ มันไม่พัฒนาต่อครับท่านอาจจะเจอคนที่มีคู่มีเจ้าของแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนโสดชาววันอังคารจะต้องระมัดระวังเรื่องความรักเอาไว้ด้วยนะครับ คนมีคู่นะฮะหรือคนที่แต่งงานแล้วนั่นเองนะครับใครที่กำลังคบหาดูใจกันเพิ่งเป็นแฟนกันจะต้องระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันนะฮะคนที่แต่งงานกันนานๆอาจจะมีปัญหามีปากมีเสียงนะครับงอนกันทั้งอาทิตย์เลยเพราะฉะนั้น การเงินการทั้งอาทิตย์เนี่ยมันทำให้เราเครียดนะครับแล้วก็กดดันกันแล้วกันนะครับและมันทำให้ความสัมพันธ์และความรักของท่านมันแย่ลงนะฮะเพราะฉะนั้น ค่อยๆคุยกันครับปรับความเข้าใจกันนะครับชาววันอังคาร สุขภาพชาววันอังคารครับให้ระมัดระวังนะครับของเรื่องของการปวดหลังปวดเอวปวดข้อนะครับเจ็บป่วยไม่สบายเล็กๆน้อยๆนะครับภาพรวมแล้วสุขภาพค่อนข้างดีนะครับมีเจ็บป่วยนะครับเล็กๆน้อยๆครับส่วนใหญ่จะเป็นระบบข้อกระดูกนะครับเดินเหินไม่สะดวกนั่นเองนะครับและนี่คือดวงรายสัปดาห์ของชาววันอังคารนะครับ มาต่อครับสำหรับดวงคนที่เกิดวันพุธนะครับคนวันพุธในการงานถือว่ามีงานเข้าครับงานเข้างานเยอะนะครับแล้วก็ความแน่นอนของการรับงานเนี่ยก็ไม่ค่อยมั่นคงด้วยนะครับใครที่ได้งานใหม่ๆนะครับไปติดต่อเกี่ยวกับการจ้างงานว่าจ้างงานนะครับจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสัญญาด้วยนะครับแล้วก็คนที่ทำงานประจำครับดูเหมือนกับท่านเนี่ยจะได้รับมอบหมายเห็นไหมฮะโอ้โหงานค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์โจขอเป็นกำลังใจให้กับชาววันพุธนะครับงานเยอะแต่เงินเดือนเท่าเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นค่อยๆทำนะครับค่อยๆเคลียร์ไปนะครับ สำหรับการเงินชาววันพุธนะครับ ดูเหมือนกับท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะกังวลเลยนะครับสำหรับต้นสัปดาห์มีรายจ่ายแน่นอนนะครับ เห็นไหมฮะ โอ้โห รายจ่ายเนี่ยรอนั้นอื้อนะฮะ แล้วรวมถึงเนี่ยท่านเองจะมีเกณฑ์เสียทรัพย์นะครับ จากความรักด้วยนะครับ จากของหายด้วย หรือท่านเองเนี่ยไปทุ่มเทกับความรักจนมากเกินไปนะครับสำหรับคนโสดต้องระมัดระวังเลยนะฮะ ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ท่านจะเสียเงินจากสุขภาพ ความรัก และก็ของหายนะครับ ชาววันพุธ ความรักคนโสดนะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีเกณฑ์หวือหวาอะไรนะครับ ใครที่ยังโสดอยู่หรือแอบชอบกันอยู่นะครับ สัปดาห์นี้ยังไม่มีข่าวดีนะครับ ยังเป็นสัปดาห์ที่ยังเงียบเหงาเหงาหงอยเหมือนเดิมนะครับ ชาววันพุธระมัดระวังในเรื่องของการเผลอจิตเผลอใจไปรักคนที่มีเจ้าของด้วยนะครับ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ชาววันพุธระมัดระวังครับ การทะเลาะการมีปากเสียงเห็นไหมครับไพ่เดอะมูนนะครับ หมายความว่าอาจจะทะเลาะกันนะครับ รวมถึงนี่มีไพ่หนึ่งดาบด้วยครับ การมีปากมีเสียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์นี้ใครที่แต่งงานแล้วระมัดระวังอารมณ์ด้วย ใครที่เพิ่งคบกัน มันมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันนะครับ เป็นต้นเหตุแห่งการเลิกลากันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น คนวันพุธครับ ใจเย็นนิดนึงได้ไหม ถ้าใจเย็นได้นะครับ ยอมยอมกันได้ ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับ สำหรับสุขภาพชาววันพุธนะครับ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพโรคกระเพาะนะฮะ ปวดหัวเจ็บป่วยไม่สบายเป็นไข้นะครับ สัปดาห์นี้อากาศเปลี่ยนด้วยนะครับ ยังไงชาววันพุธดูแลตัวเองด้วยนะครับ และนี่คือดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันพุธนะครับ มาต่อกันครับสำหรับดวงคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ชาวพฤหัสบดีการงาน โอ้โห ได้ไพ่ The Devil ไพ่แรกครับ อาจจะมีปัญหานะครับ มีความเครียดนะครับ เกิดความ ไม่สบายใจเกิดขึ้นนะครับ ตัวเองก็หงุดหงิดนะฮะ มีไพ่ของควีนถือไม้เท้าด้วยนะครับ ก็ ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ งานที่ท่านรู้สึกว่ากังวลเนี่ย มันจะได้รับการแก้ไขไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ว้าว ได้ไพ่ Emperor นะครับ จะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับ จะได้เดินทางติดต่อไปต่างประเทศนะครับ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศถือว่าดีนะครับ สัปดาห์นี้ชาวพฤหัสงานค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ การเงินชาวพฤหัสนะครับ ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลยนะครับ ให้ห้าดาวเลยนะครับ เนื่องจากได้ไพ่หนึ่งเหรียญนะครับ ไพ่สิบเหรียญนะครับ โอ้โห ใครที่หวังเรื่องของลาภลอยนะครับ หวังเงินทองจากการรับจ็อบโชคลาภนะครับ สัปดาห์นี้ชาวพฤหัสมีข่าวดีนะครับ ความรักคนโสดนะครับ ท่านเองเนี่ยมีเกณฑ์เจอคนที่ถูกอกถูกใจจากการทำงาน การเรียนหรือการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเปิดใจดูนะครับ คนที่ท่านชอบ คนที่ท่านพูดคุยด้วยเนี่ยอาจจะมาจากสายงานนะครับ แต่ถามว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะพัฒนาไปถึงขั้นไหนนะครับ ตอบได้ยากมากครับ นะตอบได้ยากมากนะครับ ยังไงสัปดาห์หน้ามาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับความรักคนโสดนะครับ คนมีคู่นะครับ ความรักต้นสัปดาห์ค่อนข้างดีครับ แต่ถึงอย่างไรแล้วเนี่ยพอเข้ากลางสัปดาห์ครับ เริ่มมีปากมีเสียงนะครับ เห็นไหมฮะไพ่ ไพ่อะไรเอ่ยห้าไม้เท้านะครับ เป็นหมายถึงเรื่องของการขัดแย้ง การมีปัญหา เพราะฉะนั้นครับ คนที่แต่งงานแล้วจะต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดเอาไว้ด้วยนะครับ เรื่องการใช้อารมณ์นะ สำหรับสุขภาพครับ ค่อนข้างดีครับ สุขภาพไม่น่ากังวลครับ แต่อาจจะมีในเรื่องของการเจ็บหลังนะฮะ การปวดข้อปวดเอวนะครับ สุขภาพไม่ดี รวมถึงเจ็บปวดเล็กๆน้อยๆนะครับ รวมถึงปวดเบาปวด ข้อบ่าไหล่นะครับ เพราะฉะนั้นชาวพฤหัสเนี่ยดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ต่อไปครับเป็นดวงของชาววันศุกร์นะครับ เริ่มต้นด้วยการงานเหมือนเดิมครับ ค่อนข้างมีปัญหาเครียดนะครับ งานที่ท่านทำอยู่เนี่ยโอ้โห ปัญหาสารพัดนะครับ แต่ถึงอย่างไรแล้วนะครับ ชาววันศุกร์ พอเข้ากลางสัปดาห์เนี่ย ท่าน นะฮะจะต้องใช้ความอดทนนะครับ อย่าใช้อารมณ์นะ เพราะงานของท่านเนี่ยมันกำลังจะคลี่คลายแล้วฮะปัญหาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบริวารเรื่องลูกน้องนะครับ การไปติดต่อขอสินเชื่ออะไรก็ตามเนี่ย มันจะได้รับคำตอบในช่วงของปลายสัปดาห์นะครับ ชาววันศุกร์ การเงินเช้าวันศุกร์จะต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายเลยนะครับ เพราะว่าการเงินของท่านเนี่ยเห็นไหมมันค่อนข้างเงียบนิ่งนะครับ ด้วยอิทธิพลของไพ่ฤาษีใบสุดท้ายนะครับใบที่สามนะ มันมีรายจ่ายมีงานปาร์ตี้เยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้นชาววันศุกร์วางแผนการเงินของท่านเอาไว้ด้วยนะครับ ความรักคนโสดนะครับ ชาววันศุกร์นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่ามีเกณฑ์อกหัก เจ็บช้ำรักคุดนะครับ เนื่องจากไพ่ได้ไพ่เดอะเดทนะครับ ใครที่ด้านแอบชอบอยู่เนี่ย อาจจะวันนี้สัปดาห์นี้อาจจะกินแห้วนะฮะ เพราะฉะนั้นดวงความรักคนโสดถือว่าไม่โอเคนะครับ มาต่อนะครับสำหรับคนมีคู่นะครับ สัปดาห์นี้ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยดีเช่นกันนะครับ ต่างคนต่างงอนไม่พออกพอใจกันนะครับ แล้วก็ต่างคนมัวแต่มุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานครับทำให้ความสัมพันธ์ไปเที่ยวกันน้อยลงนะครับ ต่างคนก็ต่างไม่มีเวลาให้กัน เพราะฉะนั้น หาเวลาไปเที่ยวด้วยกันบ้างนะครับ สำหรับสุขภาพนะครับ ชาววันศุกร์เนี่ยถือว่าโอเคครับ ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลนะครับ อาจจะมีในเรื่องของอุบัติเหตุที่จะต้องระมัดระวังแทนนะครับ เพราะฉะนั้นชาววันศุกร์จะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ สำหรับดวงวันเสาร์นะครับ การงานนะครับว้าวถือว่าค่อนข้างที่จะน่าพอใจนะครับ ท่านอาจจะได้รับคำตอบจากการไปติดต่อค้าขายนะครับ สัปดาห์นี้ท่านจะมีข่าวดีนะครับ ได้รับการช่วยเหลือนะครับ แล้วก็อาจจะได้รับในเรื่องของโบนัสเงินค่าคอมค้างๆนะครับ เพราะฉะนั้นดวง การงานวันเสาร์นะครับ สัปดาห์นี้ก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ แต่การเงินของท่านนะครับ ค่อนข้างที่จะสวนทางเลยนะครับ ดูเหมือนต้นสัปดาห์เงินโอเคนะครับ แต่ถึงอย่างไรเนี่ยจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเป็นหนี้นะครับ ในเรื่องของการใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ชาววันเสาร์จะต้องวางแผนการเงินให้ดีเลยนะครับ ความรักคนโสดนะครับ สัปดาห์นี้มีเกณฑ์ที่จะอกหักรักคุดนะครับ รักเขาข้างเดียวนะครับ คิดไปเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เข้ามาตีสนิทเข้ามาทำดีหน่อยเนี่ย อาจจะต้อง ระมัดระวังใจตัวเองนะครับ อย่าเผลอคิดข้างเดียวนะจ๊ะ คนมีคู่ครับ สัปดาห์นี้ก็คล้ายๆกับคนวัน พุธนะครับ คล้ายๆคนพุธนี่เองนะฮะอ้อขออภัยครับ คล้ายๆคนโสดนะครับ คล้ายๆคนโสดวันเสาร์นะครับอ้ออาจจะมีปัญหากันนะครับ รวมถึงอาจจะ ใครที่ทำใช้ก็ใช้เงินกระเป๋าเดียวกันนะฮะ จะต้องระมัดระวังการเงินนะครับ คนมีคู่วันเสาร์ เพราะฉะนั้นเลยเนี่ย ถ้าหากใครใช้เงินร่วมกันจะต้องพูดคุยกันให้ดีนะครับ อีกฝ่ายนึงอาจจะใช้เงินเยอะ เงินเปลือง เงินเกินอะไรเงี้ย จะต้องระมัดระวังเลยนะครับ สำหรับสุขภาพชาววันเสาร์นะครับ ให้ระมัดระวังเรื่องของโลหิต หัวใจความดันนะครับ สุขภาพเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะครับ อาจจะเกิดภาวะเครียดนะฮะ และนี่คือดวง ของคนวันเสาร์นะครับ แล้วก็ครบทั้งเจ็ดวันนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้นะครับ แล้วคิดว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นแนวทางเป็นแผนที่ให้กับทุกๆท่านนะครับ อยากให้ทุกท่านช่วยกันแชร์นะครับ ยังไงรบกวนแชร์นะครับ เพื่อให้เพื่อนของท่านพี่น้องหรือคนรู้จักนะครับ ได้รับชมคลิปนี้ต่อไปนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับ และนี่คือดวงรายสัปดาห์จากผมครับ AjarnJoe ณภัทรนะครับ เจ้าของแฟนเพจ AjarnJoe ณภัทรที่ปรึกษาชีวิตและฮวงจุ้ย รวมถึงนักเขียนประจำ นิตยสารรวยด้วยเลขนะครับ ทางเซเว่นทั่วประเทศนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในสัปดาห์หน้ากับผม AjarnJoe ณภัทรดวงรายสัปดาห์นะครับ ลากันไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ